นี่เนี่ยโอ้ยใหญ่ใหญ่ไอ้กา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 
ทางลงนะครับอำเภอท่าปลา <coughs> จะเป็นท่าเรือเขาเรียกว่าอะไรนะครับพี่รวยครับ
อะไรนะ
สถานที่นี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
อะไรวะท่าท่าปลาเหรอบ้านท่าปลา
ท่าปลา อืม
ท่าปลาครับท่าปลาเป็น
หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า if fit
เส้นทางก็ดีเนี่ยเนาะโอเคเส้นทางก็ รถเก่งอะไรเขาก็ถึงอยู่
อืมเป็นบ้านท่าเรือนะครับมันจะเป็น ที่รวมแพ ท่องเที่ยวอยู่ตรงนี้นะครับ ของอำเภอท่าเรือ
อำเภอท่าปลา
เออมันท่าเรือหรือท่าปลานะครับ
เฮ้ยมันโรงเรียนบ้านท่าเรือ
ไม่รู้ว่ามีทั้งเรือทั้งปลาครับที่นี่ นี่เป็น บรรยากาศทางลงนะครับเห็นว่าน้ำเนี่ย
อำเภอท่าปลา
อ่าน้ำมันขึ้นมาจนจนถึงที่จอดรถแล้วนะครับ นะครับเห็นน้ำ
โอ้ย yes
ฝนตกมาตลอดทางเลยนะครับ นี่ให้พี่รวยขับนะครับ
นี่มีอุปกรณ์ตกปลาเลยนะเนี่ยร้านนี้เนี่ยถ้าใครลืม โอ้โหน้ำถึงนี่จริงๆว่ะ
น้ำถึง
โอ้โหไวเนาะ
น้ำถึงที่จอดแล้วนะครับ
ทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดของภาคเหนือตอนล่าง
ดูสภาพก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ธรรมดาเนี่ยพี่รวยเนี่ย
นั่นดิ
เนี่ย
โอ้โห
โอ้โห ตกปลาอย่างมีแบบแผน
เรื่องว่ะ
ตีข้างตลิ่งก็พอเนี่ย
เอาเรื่อง
เอาปลาอะไรครับปลาอะไรครับโอ้โห
โอ้โห
กำลังใสสวย
มังมัง
วิ่งหางแดงหมดเลย
มาครับเป็นตัวที่สองของพานรวยครับนี่ครับ
เปิดเอาไว้เปิดเอาไว้ เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โหลอกดังด้วยครับ
อะไรวะเนี่ยเฮ้ย
ปล่อยมันปล่อยลอกมันปล่อยลอก
เฮ้ย
มันปล่อยแล้ว มันปล่อยแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
ลีลาชัด
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ กระบังใหญ่กระบังใหญ่มาดูฝั่งกันนี้ครับ แม่ ดูกระมังใหญ่ตัวนี้ก่อน
เขาไม่ยอม
นี่นี่
โอ้ โหใสใหญ่เลยครับมาดูพี่รวยต่อครับคันเดิมเลยครับ เป็นไงครับพี่รวย
ไอ้หมานว่าคันนั้นนะ
กินอยู่คันเดียวเลยเนี่ย สู้ด้วยครับ
เออใหญ่นะ
โอ้
แค่มันมาตรงที่เดิม
โอ้โห เอเกสูสีสูสี
มาครับมาแล้วครับมาแล้วครับดูปลาเลยครับ โอ้โหอันนี้วิ่งเข้าแพแล้วครับ
เบ็ดเล็กอ่ะ
ไหนครับเรือปิดเบรกนี่เลย มามาแล้วมาแล้วออกมาแล้วมาแล้ว ปิดปิดหน่อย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 มาครับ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 ดูปลาเลยครับ ตอนนี้เข้าแต่ตาเป็นกระสูบก็ไม่แน่ใจนะครับตรงนี้ครับ มาเรียบมาเรียบ
เอาไปถังแล้ว
ไม่เจอตัวเลยพี่นี่ครับโอ้โหโอ้โห ปิดล้อหน่อยเลยปิดหน่อยไหมปิดนิดนิดนิดใช่เรือไม่ปิดเลย
ปิดไว้ก่อนจะนั่ง
ไม่ต้องปิดมาก มาแล้ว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 โอ้ยโอ้ยเบ็ดจมเบ็ดจมเบ็ดจม
เอาว่ะเอาเรื่องว่ะ
เอาเรื่องใหญ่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 
เรื่องว่ะ
มาครับมาแล้วครับมาแล้วดูปลาเลยครับโอ้โหจมครับจมครับ โดนว่ะพี่ใหญ่ผมว่าใหญ่พี่ผมว่าผมว่าหน้าใหญ่อะ ไม่ใช่พี่ผมว่าอย่างนี้ไม่ใช่ตะโกะ
อุ้ย
ผมว่า ผมว่ายี่สกกว่าพี่อย่างเงี้ย เฮ้ยยี่สกว่ะเฮ้ยเอาวะ
เบอร์น้อย
ตรงนี้ครับ เข้าครับมันเข้าเบ็ดเล็กครับ ไม่รู้ปลาอะไรครับไม่เห็นตัวเลยครับนะ
ไม่ให้มันเข้าแพ้แล้วพี่ไม่ให้เข้าแล้วไม่เห็นตัวเลย
ขึ้นมาขึ้นมา ไม่เห็นตัวเลยครับหน้าสวายครับอย่างเงี้ยสวายใหญ่ครับ
สวายวัดซ่า
หืมหืม นี่ ดูดูนี่ครับ
ร้อยมันเหนื่อยร้อยมันเหนื่อย
เดี๋ยวพี่เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
หืม
ตัวเลย
ไม่น่าใช่ผมว่าไม่น่าใช่กระสูบอะทรงเนี้ย น่าเป็นพวก
ไม่เห็น ไม่เห็น
ไม่เห็นตัวพี่เว้ย ผมว่าใหญ่อะผมว่าใหญ่อะผมว่า ผมว่าไม่ใช่กระสูบอะผมว่าเป็นพวก กระดำสวายสวายก็ไม่น่าใช่วะไม่แน่ใจพี่เอาขึ้นมาก็รู้วะ เอ้ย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 ไม่เห็นตัวครับไม่เห็นตัว เอ้ยเอ้ยเอ้ยจมแล้วจมแล้วโอ้โห หืม หืม ไม่แน่ใจพี่อาจจะเป็นกกใหญ่แล้วใส่โลสองโลเงี้ย ผมดูไซส์แล้วน่าสองโลอ่ะ อะไรเกิดขึ้นได้อะครับฝั่งเนี้ย
มันเป็ดน้อยจริง
เห็นไหม
เพื่อเบ็ดอะไรเนี่ย
เบอร์หนึ่งเลย
อ๋อหนึ่งเอ้ยเอ้ยจมไปแล้วจมไปแล้วโอ้โห
ร้อนมันเหนื่อยก่อน
ไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไร ใส่ยี่ห้ออะไรไปแบบ ที่
เอาพี่บีดำไว้บีดำไว้
โดนลงไป
ครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
ไม่เห็นตัวเลยไม่ขึ้นเลย
ครับ
เออไม่เห็นตัวเลยอ่ะ
ไม่ขึ้นน้ำเลยพี่ปลาอะไรวะ
เอ้ยเอ้ยจมไปแล้วจมไปแล้ว ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเฮ้ยจมเฮ้ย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 
เอาเรื่องว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นใจเย็นเย็นเย็นยังไงก็ได้ยังไงก็ได้ใจเย็น
ไม่เห็นตัวเลย
ใจเย็นใจเย็น
เห็นสะบัดแน่
เอ้ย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  ยังไม่เห็นตัวเนี่ยเอ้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 ย ยังไม่เห็นตัวเนี่ยเอ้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 ย เอ้ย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 
ใหญ่เยอะดูน้ำดิดูน้ำใช่เลย
หัวใหญ่หัวใหญ่เย็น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 
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ไม่ใช่โดมากินมากินลูกปลาเขานะ
เป็นไปได้ว่าจะโดนชาร์จครับ
เอ้ยโอ้โหโอ้โห จมไปแล้ว เอ้ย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 
ใหญ่เยอะดูน้ำดิดูน้ำใช่เลย
หัวใหญ่หัวใหญ่เย็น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 
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ไม่ใช่โดมากินมากินลูกปลาเขานะ
เป็นไปได้ว่าจะโดนชาร์จครับ
เอ้ยโอ้โหโอ้โหจมไปแล้ว
มากินลูกปลาเขาเนาะ ผมก็เจออย่างนี้เขาแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้เห็นตัวแล้วนี่ละ
แหวง
เห็นเห็นนี่ละ
เฮ้ยเฮ้ย
มามามา
เฮ้ยเฮ้ยใหญ่ว่ะ
ไอโดไอโดไออะ
ไอโดครับไอโด เอ้ยเอ้ยจมไปแล้วจมไปแล้ว
กระชากลอยอยู่กระชากลอยอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใหญ่เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่โดวะ
เฮ้ยไอ้กา
เป็นแบนนะ
ใหญ่วะแต่ใหญ่วะ
แบนใหญ่เลย
ไม่รู้ว่าเหมือนใหญ่อะเหมือนแบ
มานี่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 
เนี่ยเฮ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่
เหมือนแค่แค่ปลานั่นแหละเหมือนแค่แค่ปลาแรกอะมันนิ้นด้วยแล้วเหรอ ไม่รู้ว่าผมก็ไม่แน่ใจ
มันเป็นแบนนะ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
มันเป็นแบนนะเหมือน
ใช่ใช่มันเป็นแบนขาวๆอ่ะ
ปลาแรกเปล่าวะ
น่ะน่ะ
นี่เนี่ยโอ้ยใหญ่ใหญ่ไอ้กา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 
กา
ไอ้เหี้ยเหมือนกบ
ไอ้กา
กาใหญ่
โอ้ยกาผมว่าหาย มันมาจริงกา
ยกยกขึ้นมาเลยพี่ยกยก
โอ้แรงเยอะที่ขดเลย
กินไม่กินไม่ไม่แรงเลยเนาะ
เอ้ยได้ได้ได้เอ้ยเอ้ย
มาแล้วมาแล้ว
เอาไม่ออกเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
เอาบีบีปึ๊กปึ๊กเอ้ยเดี๋ยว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 
เฮ้ยแต่ถ้ากินปากล่างนะไม่มีปัญหาแล้ว
เดี๋ยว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 
ถ้ากิน
เรือเรือเรือยืดไปไม่ต้องเลยเดี๋ยวมันเข้าเดี๋ยวมันเข้าใต้
ถ้ากินล่างนะไม่มีปัญหา แต่อย่าให้กินบนบนเนื้ออ่อนเนื้ออ่อนเนื้อไอ้ปากมันอ่อน ไอ้ไอ้กาต้องปากบนกับปากล่างอ่อนจำไม่ได้ว่ากา เดี๋ยวใช่ดิ จะได้ปลาแม่น้ำ
เรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้ย โอ้ยนี่ครับไอ้กาไอ้กานี่ครับโอ้โห
สามขึ้นว่ะ
หืม
ได้ได้สี่ได้สามสี่อ่ะ
นี่ครับพี่กาดำ
เอาถ่ายรูปเลยครับ
เล่นเขาแล้ว
ปลาโอ้โหเสร็จทานจะหมด
นี่ครับนี่ครับ โดนสายโหดครับนี่
นี่ครับ
เยินเลยครับวันนี้
ตัวบัลเริ่มเลยครับ
เยินเลย
ขึ้นไปแล้วครับฝีมือนี่ครับพี่รวยครับ
เอาขึ้นมาได้เลยสิหาเบ็ดไม่เบ็ดตัว ไม่เบ็ดเขาแค่ตัวเดียวนะ ผมบอกว่าทั้งปากล่างปากบนนะมันมันเหนียว เหนียวมาก โอ้ยเอาไปเยอะเอาไม่ แค่แค่จับ
ต้องมัดพี่ต้องมัดไหมนะพี่
แค่นิดเดียว
ปากเลยครับนี่ครับ กำลังงับงับงับเลยครับ
นี่นี่นี่ครับนี่คนพิชิตครับคนเสื้อเขียวคนนี้ครับ
นี่ครับ
โอ้
พี่หมีพี่หมีพาด้วยไหนเขาเนะ
ครับนี่ผมปล่อยผมปล่อยนะปล่อยนะ
เป็นไงครับไซส์สวยมากเลยครับ จัดไปอีกตัวครับแต่เป็นหางแดงครับ วันนี้พี่รวยแกจัดคนเดียวเลยครับ
วุ่นวายคนเดียวเนี่ย
อืมไม่ได้นั่งเลยทีเดียวครับ
จะนอนแล้วเนี่ย เหยื่อพี่หมีครับเหยื่อพี่หมีเลย
อืมแน่นอนครับ
เหยื่อสุเด็จพี่หมี
ใช่ครับ เป็นไงว่ายสวน ฮึด โอ้โห เอามือขวาเลยตะปบ วาด
เดี๋ยว ได้